Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ก็เลยซื้อครัวซองมาอีกแล้ว
สวัสดีครับออมเล็ตซื้ออะไรมาครับเนี่ย
ซื้อครัวซองมาค่ะ
โอ้ครัวซองปารีสวิกินะครับมัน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 เป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยโอ้
เหมือน เหมือนวันนั้นเลย
โหมันได้รางวัลอะไรด้วยเนี่ยแม่อุ๊ดูสิ
มิชลิน
ได้รางวัลหลายอย่างเลยนะเนี่ยโอ้โหมันจะอร่อยไหมเนี่ยอันนี้อันนี้กี่ชิ้นเนี่ยแม่อุ๊
สสามชิ้นค่ะ
สามชิ้นซื้อมาเท่าไหร่ครับผม
ประมาณสี่ห้าร้อยค่ะ
โอ้เกือบสี่ร้อยนะครับ
แต่แต่อร่อยนะ ที่ไหนเอาไว้หน้าเลยเหรอ
เฌอเบ็ทจะกินไหมเฌอเบ็ทกินไหมเดี๋ยวค่อยๆแกะค่อยๆแกะให้แม่อุ๊แกะให้ดีกว่า
นี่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 
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูครับ
แกดีๆนะ ชอบชอบลายกล่องเขามากเลย
กล่องสวยนะอันนี้คือครัวซองนะครับเพราะว่าตอนหลังเนี่ยออมเล็ตเขาชอบกินครัวซองนะถึงเขาจะผิดหวังกับครัวซองบางอย่างไปนะครับแต่เขาก็ยังตั้งใจที่จะกินครัวซองต่อไป
เอาไปทำอะไรอ่ะ ออมเล็ตจะหมุนนี่ออมเล็ต อืมมันแกะยากจังเลยพ่อเอ็ม
กล่องมันล็อกไว้ครับมันเป็นกล่องล็อก
พี่ขา
โอ้ยมีสามชิ้นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นแป๊บนึงนะครับนี่
หนูจะเอาบอกกาจี
มันก็จะมีครัวซอง โอ้ใจเย็น
ไม่ได้
กระดอนกระเด็นกระดอน
ใจเย็น กระเด็นกระดอนหมดแล้วดูครัวซองหงายท้องแล้วครับเดี๋ยววางดีๆก่อนให้แม่วางดีๆก่อน
กาจีมีไหมอ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้อันปกติครับ
เอ้ยปกติเลย
อันนี้เป็นเนยเป็นครัวเอาเอาเอาผักกันแล้วเอา
อุ้ย
ไม่เฌอเบ็ท
เอาตีน้องอีกเอาอย่าตีกันดิ
ใจเย็นลูกไม่ได้ซื้อลูกไม่ได้เลือกนะเพราะฉะนั้นให้สิทธิ์คนอื่นก่อน
ตอนเมื่อกี้บอกให้กินไม่ยอมกินเนี่ยตีกันแล้วแค่ครัวซองก็ทะเลาะกันแล้วครับเอาไม่รู้อันไหนเป็นไส้อะไรอันนี้เป็นไส้อะไรเนี่ยเห็นดำๆ
อันนี้ของแม่อู เป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะ
เอาเลยจะพึ่งค่ะอันนั้นอะไรคะ อันนั้นคือ
ใช่ธรรมดา
อันนี้เป็นเนยสดนะแล้วตรงนี้คือฮาเซลนัทนะครับอ่าก็คือคล้ายๆมันจะมีไส้อยู่ข้างในนะลองของออมเล็ตก่อนได้ไหม
อันนี้คือ น่าจะอร่อยสุด
ออมเล็ตฉีกมาแบ่งคนอื่นกินด้วยทุกคนต้องแบ่งเดี๋ยวเราจะกินด้วยกันทุกคนนะครับวันนี้
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม อาห่วงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโลนออมเล็ต
อ่า อ่าให้แม่อุ๊จัดการให้ห้ามจับห้ามจับ
โห
ชิ้นละร้อยนะอันนี้ทำดีๆแบ่งทุกคน แบ่งให้น้องด้วยแม่อุ๊ดึงให้เฌอเบ็ทด้วยเราต้องเป็นแบ่งกันแล้วเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เอาเมื่อกี้จะกิน เอาเมื่อกี้บอกจะกินน้องเฌอเบ็ทนี้เรื่องมากเนาะ
ไม่อร่อยเลย
เอออันนี้อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
จืดมาก
มีมีกลิ่นเนยกลิ่นเค็มๆบ้างไหมมันเป็นโคซองไม่มีรสชาติมันก็จืดอยู่ไหมโอ้
นี่เดี๋ยวให้
เราต้องสัมผัสถึงแป้งอะไรของมันเนี่ยในขณะมาดูดิ
ไม่อร่อยอ่ะพ่อเอ็ม
เดี๋ยวขอลองชิมไหมข้างในเขาเนี่ย
เออเดี๋ยวหยิบให้
กินข้างในไหม
นี่อันละร้อยนะ
เอาฉีดให้หนูหน่อย
กินให้มัน โอ้ฉีกให้เฌอเบ็ทหน่อย
ไม่เอาน้อยอ่ะ มาก
มันก็เป็นโคซองเนยสดทั่วไปนะ
อ่ะแล้วอันนี้อ่ะ
แต่เฌอเบ็ทเอาเลยชอบไหมถามเอาเลยก่อน
แพงก็นะใครใครใคร
อ่ะ เรามาดูอันต่อไปครับช็อกโกแลต
ไม่มีช็อกโกแลตเลยพ่อเอ็มนี่ช็อกโกแลต
หืมทำไมไส้มันน้อยจัง
เออน้อยเกินไปเนาะ
เหมือนเหมือนอึเลย อึหมา
<laughs> ทำไมให้น้อยจังเลยไส้โอ้อันละอันนี้อันละร้อยห้าสิบนะแม่อุ๊
มันก็หอมเลยเลย
อันนี้ถือว่าแพงมากนะแม่อุ๊อย่าอย่าดึงงั้นเอาไปลองกัดเป็นคำเลยให้มันให้อ่า
ไม่ชอบเหรอ
เผื่อจะอร่อยแต่รู้สึกว่าไส้มันน้อยมากเลยนะครับอันนี้ร้อยห้าสิบห้าบาทนะ
ไม่อร่อยเลย
ฮะ โอ้โหแม่อุ๊บอกไม่อร่อยซะแล้ว
อันนี้น่าจะอร่อย
มันก็เป็นจืดๆไงเพราะมันไม่มีอะไรเยอะ
อืมไส้มันไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรใช่ไหม
แต่เราก็แบบต้องว้าวกว่านี้
เนาะเปิดมามันไม่ค่อยว้าวนะเฌอเบ็ทชิมช็อกโกแลตไหม
แต่
แม่อุ๊ทำให้ให้น้องเฌอเบ็ทชิมหน่อยแล้ว
ไม่มีช็อกโกแลต
นี่ไงกินช็อกโกแลตไปด้วยนะลูก
อ่ะน้องเฌอเบ็ทกินหน่อย น้องเฌอเบ็ทกินก่อนเลยกินแล้ว กินแล้วลองชิมดู อร่อยไหมคะ อืมนี่ แล้วเป็นไงพอกินรวมๆกันแล้วเป็นไง
อร่อย
มันเข้มข้นไหมล่ะช็อกโกแลตเขาอ่ะอุ้ยแต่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 ดูช็อกโกแลตเขาข้นนะเนาะดูดิ
เข้มข้นเป็น dark เป็น dark chocolate พ่อเอ็ม
อ๋อ เอาเลยลองชิมหน่อยสิลูกให้เราลองชิมช็อกโกแลตหน่อย อ่ากัดตรงไส้เลยลูก
อร่อยไหม
ถ้าเหมือนเลยเคยชื่อ
เฮอร์ชี่เหรอ
ใช่ dark
ขมไหม
น่าผมบ้า
อืมต่อไปตัวความหวังของเราแล้วแม่อุ๊
อ่ะ
ฮาเซลนัท
อันนี้ให้พ่อเอ็มชิมมาแม่อูถ่ายให้
จะดีเหรอมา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 ข้างในลุ้นให้มีอุ๊ย
นี่
มามา
เหมือนเขาผ่ามาแล้วเขาผ่ามาแล้ว
กรอบไหม เอาไป
มามา
นี่เขาผ่ามาแล้ว
แล้วเหรอ โอ
โอ้มีไส้อยู่นะเนี่ยเนี่ยไส้
้ อืม ไหนพ่อเอ็มลองชิม
ลองงับข้างบนก่อนก่อน
ไงพ่อเอ็มได้ไหม
อืมอร่อยนะ
ของแม่อูก็เหมือนกันกินของแม่อูได้ไหม
เดี๋ยวลองชิมบ้าง
อันนี้มันคืออะไรพ่อเอ็มข้างใน
อันนี้เพิ่มจะบอกว่ามันคล้ายสตาร์บัคกันแล้ว
จริงเหรอแม่ว่าสตาร์บัคอร่อยกว่า
แต่สตาร์บัคเขาเวฟให้ไง
เป็นไง
อืมอร่อยไม่แย่ถ้าเวฟหน่อยน่าจะอร่อย
ไม่
หรอ
ไม่ลองชิมดู
ชอบซ่าข้างในอ่ะ อะไรอร่อย
หรอออมเล็ตชอบนะพ่อเอ็ม
เขาชอบเนยสด
แม่อูลองกินคู่กันนะ
ฮะ
เนี่ยลองกินคู่กันแบบเนี้ย
อ่ะ อร่อยอันนี้อร่อย อร่อย ถ้าเวฟหน่อยอร่อย
อืมอร่อย
อร่อยเหรออืม
มามาซื้อให้หน่อย
อันนี้อร่อยอันนี้รู้สึกว่าผิดหวังนิดนึงนะแพงด้วย
มามาซื้อให้
ใช่ใช่
นะอันนี้
หน่อย
อันนี้แพง
แพงกว่าเหรอ
มามาซื้อให้หน่อย
รู้สึกว่าไส้มันยังไม่อันนี้
มามาซื้อให้หน่อย
อ่ะแบ่งน้องหน่อยลูกแบ่งน้องหน่อยเร็วกินไปเยอะแล้วแบ่งน้องบ้างดิ
นี่อันนี้ก็ได้เนี่ยเหมือนกัน
อ่ะแบ่งแบ่ง
น้อยน้อย
น้อยน้อยไม่ต้องบ่นเลยกินไปเลยเราอะ
ไม่เอาแบบเดียวกัน
ให้กินให้เลือกตอนแรกไม่เอานะครับ
อ่ะเหมือนกันเลยลูกอ่ะ
เอา
อ่าเอาเลยกินช็อกโกแลตหน่อยลูกไป
ครับ
ไอ้ไหม
มันรสชาติยังไงครับมันรู้สึกว่าอร่อยไหมอันเนี้ยอร่อยเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเปล่าๆนี่ยังอร่อยนะถ้าจิ้มกับนมข้นจะอร่อยไหม เอาเลยต้องลองชิมนี้อร่อยมากเลย
เอานมเปล่า
อันนี้เหมือนสตาร์บัคเลยนะ
นี่อันเนี้ยอร่อยเดี๋ยวเพิ่มจะเป็นคนจัดการอันนี้เองนะครับก็เป็นครัวซองที่แบบว่า
เอานมเปล่า
ราคาสูงมากนะครับแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ย ชิ้นหนึ่งเป็นร้อยเลยนะ
เอา
ช่วงนี้พ่อเอ็มเห็นพ่อเอ็มเห็นว่าออมเล็ตเขาชอบด้วยแหละช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ออมเล็ตชอบกินครัวซองเหรอ
ไม่มีตังค์ได้แล้ว
ชอบแบบไม่มีรสชาติเหรอ ชอบแบบเปล่าๆใช่ไหม ทำไมมันมีหอมเนยเหรอ
หนูชอบจะไป ป๊าป๊าหนูจะชอบไม่มีรสชาติ
หนูก็เลียนแบบพี่ทุกอย่างอ่ะลูกอ่ะอืม
ตอนแรกหนูเคยกินแล้ว
หนูตอนแรกหนูเคยกินแล้วเดี๋ยวเพิ่มก็ต้องไปจัดการอันนี้แต่อันนี้อร่อย
อย่างอันนี้หก
อันนี้ไม่เอาอันนี้เหลือให้เพิ่มชิมบ้างแม่อุ๊ขอช็อกโกแลตชิมบ้าง แม่อุ๊สามอันนี้แม่อุ๊ชอบอันไหนที่สุด
ชอบอันนี้ค่ะ
หมดแล
โอ้โหแม่อุ๊ช็อกโกแลตเขาดังมากเลยอะ
้ว
ใช่
เด็กๆอาจจะไม่ชอบมันขมใช่ไหม อูช็อกโกแลตขมมากเลยอะ
อ่ะ
เขาเสบ็ดเล็มเนี่ยเลย หมดแล้วเหรอ เอาตังค์มาดิร้อยหนึ่งมา มีไหม
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำนะเดี๋ยวเราไปหาน้ำกินต่อแล้วกันนะครับผมหาน้ำให้มันกินอยากกินน้ำอะไรบอกมา น้ำเป๊ปซี่ไม่ได้ครับ
น้ำสไปซ์
ไม่ได้น้ำอัดลมไม่ได้เลย
เอาเอาเยอะเปล่า
น้ำเปล่าอันนี้เอาน้ำอะไรน้ำผลไม้น้ำชานะ ชาไข่มุกยังกินไม่เป็นเลยเนาะ
ม่วง
ใช่
เอาน้ำสีม่วงน้ำสีม่วงที่เราเคยกิน
เป็นเป็นอันนี้เป็นวัยรุ่นอะไรกินชาไข่มุกไม่เป็นเนาะ
เอาน้ำสี
ใช่
แปลกเนาะน้องเฌอเบ็ทกินชาไข่มุกไหม ชาไข่มุกอะเอาไหม
เอาไปกินนะ น้ำชาไข่มุก เอาไปกินไข่มุกนะ
เอาชาไข่มุกไหม เค โอ ไอ ไหม เค โอ ไอ ให้น้องเฌอเบ็ทดีกว่าเนาะ
แม่อ้วนเด็กก็เคยกินค่ะ
ตอนนี้เราก็ตามใจออมเล็ตไปแล้วนะครับกินครัวซอง
มีนิดเดียว
เดี๋ยวเราไปตามใจชาไข่มุกน้องเฌอเบ็ทดีกว่าโอเคไหมแม่อุ๊
ใช่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านชาไข่มุกต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวเพิ่งกินนี้ก่อนนะครับ โดนแม่อุ๊ตีนะครับ ทุบหัวน้อง ทุบหัว ทุบหัวน้อง เฌอเบ็ทกินชาไข่มุกไหมลูก นี่มาสั่งแล้วก็ทุบหัวน้อง ทุบหัวน้องทำไม
อันเนี้ยตีหัวน้อง
เอาตรงไหนตรงไหนตี
พลาดนี่ ที่แต่มันไม่เจ็บนะพ่อเอ็มแต่แม่อูอ่ะก็เลยลองตีหัวมั่งพอตีแล้วมันก็ไม่ไม่มีความเจ็บไงแล้วมันแม่อูก็เลยยึดพอยึดเสร็จร้องไห้ไม่พอใจ
ทำไมชอบแกล้งน้องนี่เรานิสัยไม่ดีนะ
น้องทำน้องทำหน้า
น้องทำอะไร
น้องทำหน้าเลยลูก
ทำหน้ายังไง
หน้าเหมือนแบบสะใจอ่ะ
หน้าสะใจ ก็เราไปว่าเขาหรือเปล่าเขาเยาะเย้ยใส่ใช่ไหม ชอบยั่วโมโหกันอ่ะเป็นพี่น้องมันไม่รักกันเลยเนาะ ถ้าน้องเป็นผู้ชายออมเล็ตว่าจะดีกว่านี้ไหม ฮะ
อุ้ยคิ้วเนี่ย
หรือว่าไม่เกี่ยวอยากได้น้องผู้ชายผู้หญิง
คิ้วมันร้อนหรือเปล่า
ถ้าได้ถ้าเป็นน้องผู้ชายอะออมเล็ตจะตามใจน้องเหรอ ฮะ ออมเล็ตจะตามใจน้องเหรอให้เป็นน้องผู้ชายอ่ะ
เปื้อนรองเท้า
หืม ไม่รู้ออมเล็ตก็ทะเลาะกับเขาไปทั่วเลยกับเพื่อนกับฝูงก็ทะเลาะหมด นะ
เมื่อวานเมื่อวานนี้เข้าบ้านพ่อเอ็ม
เมื่อวานก็ทะเลาะกับเพื่อนเข้าบ้านไวเนี่ย คนนี้ก็โตแล้วก็ชอบยั่วโมโหนะนิสัยไม่ดีนะครับ
ชอบเลียนแบบกัน
ชอบเลียนแบบด้วย เป็นคนชอบก๊อปปี้ ก็มา เมื่อกี้ตามใจออมเล็ตไปแล้วนะครับกินครัวซองนะต่อไปก็ให้น้องเฌอเบ็ทกินบ้างดูดิทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ทะเลาะกันตลอด ทะเลาะกันทุกเรื่องอันเนี้ยพี่จับก็ไม่ให้จับอันนี้ก็รู้เรื่องมากนะครับ
เคยจับอ่ะ
อ่ะทะเลาะทะเลาะกันแล้ว ตัวเองก็อย่าจับดิไม่ให้เขาจับอ่ะเออ เป่ายิงฉุบไหมเป่ายิงฉุบไหมเป่ายิงฉุบกันไหมใครใครใครแพ้โดนดีดมากอกเอาไหมเอาลองเป่ายิงฉุบดิอ่ะเอามา เอาเจ้าเป่ายิงฉุบดิ เอาไหมกล้าไหมล่ะ ไม่กล้าสู้พี่เห็นไหมอย่าทำเป็นเก่งถ้าไม่กล้าสู้พี่อ่ะเข้าใจไหม อ่ะเป่ายิงฉุบกล้าไหม ไม่กล้าเห็นไหม ทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
นะคะ ดูดเป็นไงอ่ะ มันดูดแม่
พี่เขาแค่เอามือวางเฉยๆเป็นไรไปละ
คือว่าเราเจอจะไม่ได้เหรอ
อ่ะชาไข่มุกไม่ให้เฌอเบ็ทกินละ
ไม่เอาไม่มีชาไข่มุกดำเหรอ
ให้ออมเล็ตชิมบ้าง
ชาไข่มุกดำไม่มีเหรอ
ออมเล็ตมันมันดีที่สุดของชาไข่มุกแล้วลูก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 อย่าไปกลับไปกินสีดำอีกไม่ได้ลูก ออมเล็ตชอบป๊าป๊าก็ดีใจนะอร่อยไหมหอมไหม
ฮ่าฮ่า
เคี้ยวดิเคี้ยวดิ โอ้ยแบ่งน้องไหมแบ่งน้องไหม แบ่งอ่ะ เอาเอา
ดื้อขอโทษเดี๋ยวนี้
เอาเป็นไรกะ ไปดีกว่าปะเดินดีกว่าเดินกินดีกว่าไม่รู้ปะ ไปลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วๆอายเขาเร็วไม่ร้องไปลุกขึ้น ลุกขึ้นไปกินสิเร็ว เร็วๆอ่าป๊าป๊าไปแล้วนะ ไปไปไป ออมเล็ตบอกว่า
นุ่มมากอร่อย
เออหอมมันไม่หวานมากด้วย
โอ๊ยกระเด็นลง
เฮ้ยไข่มุกหล่นแล้ว
มุกรอดแล้วแล้ว
คนหน่อยคนหน่อยอร่อยแก้วกลางเนี่ยน้องเฌอเบ็ทติดใจกินทุกครั้งแหละแต่จริงๆออมจริงๆออมเล็ตไม่เคยกินเลยนะ
เอ้ยอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะลูก
อันนี้แก้วเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้
แก้วร้อยกว่าบาท
แก้วละร้อยกว่าบาทเลยนะ
ไอ้น้องเฌอเบ็ทมั่ง
จะถึงพ่อเอ็มไหมเนี่ย แล้วก็มาเดินห้างที่เดอะมอลล์นะใกล้ๆบ้านเรานะครับเดอะมอลล์บางแคนะ ก็มาซื้อของขวัญให้ใครบ้างเนี่ย
ให้เฟอร์บี้ให้ต่างๆออดี้
เฟอร์บี้ นางตังออดี้โหแต่ละคนกล่องใหญ่กล่องเล็กมากอะ
ต้นน้ำ ต้นน้ำต้นน้ำกับนัดซื้อไปแล้วเหลือสามคน
อ๋อก็ซื้อของขวัญวันเกิดไปให้เพื่อนๆในหมู่บ้านย้อนหลังนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มากินกันเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายเชิญบ๊ายบายอร่อยไหมเออบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ